ระยะทางย่อมพิสูจน์ฝีเท้ามา กาลเวลาย่อมพิสูจน์ที่ปลายพ้น ทำงานหนักมาครึ่งหนึ่งชีวิตตน บรรลุผลภาระนั้นในวันนี้ ครูกิจพงษ์พัฒน์ปัญญามีค่านัก สร้างประจักษ์วิชาการให้เกิดผล รับผิดชอบรอบรู้คู่ชุมชน เป็นบุคคลหนึ่งเลิศควรเชิดชู ครูศรศักดิ์เหลือสูงเนินสูงล้ำค่า ท่านนำพากลุ่มการงานตามแบบแผน ขาดแล้วนอครูดีที่อยากหาทดแทน สุดจะแสนคิดถึงซึ่งตัวครู จะเอ่ยคำจำจากก็ยากนัก เพราะความรักผูกพันนั้นแน่นหนา ใจมิอยากแต่จำจากด้วยเวลา เอ่ยคำลาจิตอาลัยใจอาวรณ์ ใต้ชายคาเดียวกันจึงพันผูก ความรักปลูกแน่นหนักสุดจากถอน มิใช่ญาติก็เหมือนญาติร่วมอุทร ยามจากจรจึงมิอยากไปจากใจ
ประวัติส่วนตัว คุณครูกิจพงษ์พัฒน์ปัญญา เกิดเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนาบ้านแม่ทุเลา อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย บุตรของนายอินจันทร์ปัญญาและนางเล็กปัญญา เป็นบุตรคนที่ห้าในจำนวนพี่น้องทั้งหมด เจ็ด คน คู่สมรส สมรสกับคุณครูสุภลักษณ์ปัญญา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเกษตรศิลปวิทยา ตำบลบ้านยาง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ มีบุตรด้วยกันสองคน บุตรคนที่หนึ่ง นางรัชนันท์ธรรมวงศ์จบการศึกษาจากคณะวิทยาการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันทำงานที่ธนาคารกรุงไทย สาขาถนนจันทร์ สมรสกับนายเอกชัยธรรมวงศ์ทำงานที่ธนาคารออมสิน สำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานคร บุตรคนที่สอง นางสาวนิชาภัทรปัญญา จบการศึกษาคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันทำงานตำแหน่งนักตรวจสอบภาษีปฏิบัติการ สำนักงานสรรพากรพื้นที่กรุงเทพมหานคร ยี่สิบสี่ ประวัติการศึกษา ศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงเจ็ดที่โรงเรียนบ้านแม่ทุเลา ตำบลไทยชนะศึก อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมธนูปถัมภ์ อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ระดับอนุปริญญา ศึกษาสาขาวิชา ศิลปศึกษา จากวิทยาลัยครูพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเอก ศิลปศึกษา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธวิทยาเขตบางแสนชลบุรี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ระดับปริญญาโท สาขาวิชาเทคโนโลยี และสื่อสารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก ประวัติรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตำแหน่งครูสอง ระดับสอง โรงเรียนบ้านนารีราชสามัคคี ตำบลนาบ่อคำ อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ปฏิบัติราชการเป็นเวลา หก ปี วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนบ้านนาไฮ ประชาอุปถัมภ์ ตำบลบ้านหัน อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม ปฏิบัติราชการเป็นเวลา เก้า ปี วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ย้ายมาช่วยราชการที่สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอเกษตรสมบูรณ์ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนบ้านหนองขาคุรุประชาวิทยา ตำแหน่งอาจารย์สอง ระดับเจ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองขาคุรุประชาวิทยา ตำบลหนองขา อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ รวมเวลาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนบ้านหนองขาคุรุประชาวิทยา สิบแปด ปี ห้า เดือน หก วัน รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบเก้า ปี หก เดือน ยี่สิบเอ็ด วัน แนวคิดการดำเนินชีวิตคติประจำใจ คิดดี ทำดี อยู่อย่างพอเพียง และใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ความภาคภูมิใจ มีความภูมิใจที่ได้เป็นครู ได้อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดี มีคุณธรรม เป็นพลเมืองดีของสังคม และประเทศชาติ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
คุณครูศรศักดิ์เหลือสูงเนิน เกิดเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ที่บ้านเลขที่ แปดสิบสอง หมู่ สาม บ้านจระเข้หิน ตำบลจระเข้หิน อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรของคุณพ่อฉลอง คุณแม่เจริญ เหลือสูงเนิน มีพี่น้องร่วมสายโลหิต หก คน เป็นชาย สี่ คน เป็นหญิง สอง คน สมรสกับคุณครูเบญจพรเหลือสูงเนิน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองข่าคุรุประชาวิทยา มีบุตรด้วยกันสองคน คือ นางสาวพิมชนกเหลือสูงเนิน ทำงานที่ศูนย์วิจัยซินโคตรอน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุนารี จังหวัดนครราชสีมา และนายชนมนัสเหลือสูงเนิน ทำงานที่บริษัทการเดียนอินดัสทรีประเทศไทยจำกัด จังหวัดระยอง ด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด จากโรงเรียนชุมชนจระเข้หิน อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนคอนบุรี เข้าศึกษาต่อโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย จนสำเร็จการศึกษาระดับชั้นมศห้า เข้าศึกษาต่อวิทยาลัยครูนครราชสีมา วิชาเอกอุตสาหกรรมศิลป์ จนสำเร็จการศึกษาระดับปกสสูง ก่อนเข้ารับราชการครู แล้วเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ด้านประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการครู ตำแหน่งครูสองระดับสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โรงเรียนมาบกราด ตำบลโคกกระชาย อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ย้ายมาดำรงตำแหน่ง อาจารย์สอง ระดับหก โรงเรียนบ้านหนองข่าคุรุประชาวิทยา ก่อนเกษียณอายุราชการ ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการได้ สามสิบเจ็ด ปี สาม เดือน ผลงานของท่านที่ฝากไว้ในแผ่นดิน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้รับรางวัลครูผู้สอนการงานอาชีพดีเด่นของอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลหนึ่งแสนครูดีของครุสภา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นครูผู้ฝึกสอนรางวัลเหรียญทอง การแกะสลักผักและผลไม้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติที่จังหวัดบุรีรัมย์และในปีเดียวกันได้รับรางวัลครูดีศรีเกษตรสมบูรณ์ของสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครู อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ หลักการทำงาน หลักของการครองตน ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ใช้จ่ายอย่างพอประมาณ ทำการเกษตรผสมผสาน ทำไร่ ทำนา เลี้ยงสัตว์ หลักการครองคน เอื้อเฟื้อ เสียสละ แบ่งปัน มีน้ำใจ ร่วมกิจกรรมชุมชนอย่างสม่ำเสมอ รับใช้สังคมทุกด้าน หลักการครองงาน ทำงานที่ได้รับผิดชอบอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
เห็นเขาเกษียณสุปี สุขทุกข์ก็มีเป็นโลกีวิสัย ที่มีงานยังก็เฮ็ดไป เรื่องลงทุนค้าขายบ่มีในสมอง โอ้ย อยู่แบบประคับประคอง ออกไปท่องเที่ยวทั่วแดนบ่ต้องเขียนแผนรอเจ้านายมาย่อง บ่ต้องทำเพื่อสนองยืนกดกองจองรองรับอารมณ์ใคร ราชการก็บ่ต้องไปหัวคนถอดไว้หน้ากากถอดวางโอ้ยจังแม่นคอยสว่าง